สวัสดีครับ ผมธราที W Auto ครับ คลิปนี้จะมารีวิวสั้นๆกับกล้องหน้าที่ผมได้ติดตั้งเพิ่มเข้าไปครับ ภาพที่เห็นในกล้องตอนนี้ ในจอภาพของ KENWOOD ตอนนี้นะครับ คือภาพจากกล้องหน้าครับ ก็จะเห็นว่าถ้าดูที่หน้ารถนะครับ จะมีต้นไม้อยู่หนึ่งต้นครับ ในมุมของคนขับนะครับ เราจะไม่เห็นแล้วว่าตรงด้านหน้ารถเนี่ยครับมีอะไรบ้าง การติดตั้งกล้องหน้าก็ช่วยเสริมความปลอดภัยในลักษณะการใช้งานแบบนี้นะครับ ซึ่งตัว KENWOOD นะครับ มันจะรองรับสัญญาณจากกล้องครับ แล้วก็สามารถกดแบบแมนนวลเปิดปิดดูภาพได้แบบนี้ จะไม่ได้กดมาจากพวงมาลัยนะครับ ต้องกดที่ตัวหน้าจอสำหรับการต่อของผมก็ต่อกล้องหน้ากับกล้องหลังเข้าไปใน channel เดียวกัน แล้วให้ตัดต่อโดยดูสถานะของการเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ตอนนี้เข้าเกียร์ P หรือถ้าไม่เข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยภาพจะเป็นภาพจากกล้องหน้าที่เข้ามาในเครื่องแบบนี้ ถ้าเข้าเกียร์ถอยหลังภาพจะตัดไปเป็นเกียร์ถอยหลังแบบนี้ครับ ถ้าใช้งานปกติก็กดปิดได้ไปทำอย่างอื่นครับ แล้วก็ถ้าต้องการดูภาพก็กดเข้ามา ถ้าเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บภาพจะเป็นเกียร์ถอยหลังครับนี่เมื่อออกจากเกียร์ถอยหลัง ก็จะเป็นภาพจากกล้องหน้าครับ นี้ดูจากมุมนี้นะครับ จะเห็นรายละเอียดที่ปกติเราจะไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามุมนี้จะเป็นมุมอับนะครับ มุมด้านหน้ารถ แบบนี้ครับ ตัวกล้องผมใช้เป็นกล้องของ KENWOOD ของแท้นะครับ ไม่ได้ใช้ของ Mitsu ตัวนี้ถ้าระยะที่ถ้าภาพตรงขอบจอด้านล่างนะครับ ตรงคำว่า KENWOOD เนี่ยครับ ถึงตรงต้นไม้ต้นนี้แล้วเนี่ย ระยะ safety ที่มันยังเหลืออยู่จะอยู่ประมาณ 30 เซนติเมตรครับ อันนี้ก็มารีวิวให้ชมกันสำหรับการเพิ่มกล้องหน้าเข้าไปในตัวหน้าจอ KENWOOD DMX 820 WS ครับ เผื่อว่ามีพี่ๆท่านไหนสนใจตัวนี้จะได้มีข้อมูลไว้ชมกันครับสำหรับผมตอนนี้มันยังเหลืออีก2 Channel นะครับ ที่ยังเหลือ Channel ภาพไว้คือภาพตั้งค่าเป็นกล้องข้างซ้ายกับข้างขวาก็จะติดตั้งเพิ่มในอนาคต ตอนนี้ก็ใช้กล้องหน้ากล้องหลังไปก่อนได้กล้องหน้ามาก็ safety ขึ้นมากเลยครับ แบบนี้ อันนี้มีประโยชน์จริงๆนะครับตัวนี้เพราะว่าในมุมคนขับยังไงเราก็ไม่เห็นครับว่าตรงหน้ารถมีอะไรอยู่ แบบนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ธาดา TW Auto ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ